จตุพรชี้ได้กลิ่นรัฐประหารใกล้เข้ามาแล้วที่จะได้ยินคำว่าโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งจตุพรพรหมพันธ์ชี้ได้กลิ่นรัฐประหารรัฐบาลจุดชนวนให้องค์ประกอบครบเตือนใกล้เข้ามาแล้วที่จะได้ยินคำว่าโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสและนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive ประเด็นสวยังมีอิทธิฤทธิ์กลิ่นปฏิวัติ ผ่านรายการคลุกวงในถามตรงถามจริงทางช่องอมรินทร์ทีวีหมายเลขสามสิบสี่โดยสองตัวพ่อแห่งวงการข่าวใหม่อิทธิพันธ์บัวทองและหมูพัชรสารพิมพารับหน้าที่เขย่าลึกทุกประเด็นร้อนนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณอมรวมประชาชนเผยว่าการรัฐประหารก่อนหน้านี้สองรอบที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตนเป็นโฆษกพรรคไทยรักไทยตนได้สอบถามคนในพรรคเรื่องมีการเคลื่อนกำลังพลแต่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีอะไรแต่ตนได้ยินเรื่องนี้ทั้งวันก็สอบถามไปเรื่อยๆจนโดยตอนกลับมาว่าจะถามอะไรนักหนาเขายืนยันว่าไม่มีแต่สุดท้ายก็เกิดจนได้ และเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตนบอกนายกยิ่งลักษณ์นายกทักษิณล่วงหน้ามา สองถึงสาม ปี แต่ไม่มีใครฟังเลยสักคนก็เกิดอีกวันนี้เงื่อนไของค์ประกอบต่างๆมันครบถ้วนทั้งอภิสิทธิ์ชนไม่ติดคุกสักวันเดียวเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมอย่างย่อยยับการขัดพระบรมราชโองการรวมทั้งแนวคิดดิจิทัลวอลเล็ตที่จะก่อหนี้ให้ประเทศหนี้เป็นชนวนสำคัญนายกใช้รถหลวงไปขอพรสงกรานต์ที่บ้านจันทร์ส่องหล้ารวมทั้งการไปกล่าวหาว่าธนาคารแห่งประเทศไทยขัดขวางเป็นอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจคณะที่ควบคุมการดีนเรื่องทั้งหลายก็เริ่มตึงเครียดทำให้นายพลทั้งหลายมีการพูดคุยมีการขยับทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดก็ยังมีคนไม่พอใจอยู่สภาพพรรคเพื่อไทยตอนนี้ไม่เหมือนเดิมหากไม่มีสว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงที่โหวตให้รัฐบาลนี้ก็เกิดไม่ได้ทุกอย่างไม่ตรงปกบอกจะไม่จับมือใครก็ไปตระบัดสัตย์วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีประชาชนเป็นหลังพิงตนเห็นว่าใกล้เข้ามาแล้วที่จะได้ยินคำว่าโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งองค์ประกอบมันครบแล้วดีนมาแล้วแต่ควบคุมไม่ได้คนชังก็ชังอยู่แต่คนรักเปลี่ยนเป็นคนชังไปจำนวนมากกระบวนการยุติธรรมย่อยยับเศรษฐกิจกำลังจะพินาศผลประโยชน์ก็ได้รับเป็นบุคคลแต่ไม่ใช่ประเทศชาตินายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสเผยว่านายจตุพรเป็นพวกนกรู้เป็นผู้มีประสบการณ์เยอะสามารถวิเคราะห์ได้ก็ต้องรับฟังซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นหลังอภิปรายชี้แนะรัฐบาลส ก็ได้ติดตามสิ่งที่รัฐบาลบริหารจัดการตามที่หาเสียงไว้ก็ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรมเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนี้สินของชาติเพราะฉะนั้นต้องคิดดูให้ดีว่าจะบริหารประเทศโดยเอาประโยชน์จากการหาเสียงแล้วก็งบประมาณไปใช้เป็นเรื่องผิดกฎหมายมันเป็นเรื่องการสัญญาว่าจะให้เวลาจะใช้เงินเหล่านี้มาแจกต้องดูให้ดีว่างบจากไหนรัฐธรรมนูญก็ห้ามไว้สอไม่ได้ขัดขวางแต่สอจะให้เหตุผลที่คัดค้าน